สวัสดีครับ มาคำนวณเลยนะครับ เปิดช่องมาปุ๊บคำนวณปั๊บคำนวณหลักสิบรัฐบาลไทย นะบนนะครับคำนวณหาหลักสิบบนอย่างเดียวนะครับ ไปกันเลยนะครับดูสถิติย้อนหลังนะ เอาเริ่มจาก 506 356นะเอางวดนี้นะ506นะครับ356เดี๋ยวผมตั้งก่อนนะ แล้วก็074 646เอาตั้งก่อน876นะครับ978เอาตั้งก่อนนะครับตั้งก่อนนะ059 696เอาตั้งตัวเลขก่อนนะ345 898นะ ของดีต้องใจเย็นๆนะครับ458 145นี่คือตัวเลขที่ออกมาแล้วนะครับแต่ละงวดแต่ละงวดนะย้อนหลังไป1 2 3 4 5 6เอาแค่6งวดพอนะครับ มาหาหลักสิบบนกันหายังไงนะ หลักสิบนะเอาเน้นอีกทีนะ บนนะเอาเขียนบนบนบนนะครับบนนะ หาหลักสิบนะ หาหลักสิบอย่างเดียวนะครับนะ หาหลักสิบเอาบนบนเขียนไว้บน สองครั้งเลย <laughs> นะ เอาวิธีคำนวณนะครับเอามาดูกันนะผมจะเอาตัวเลขจากอะไร กับ ตัวเลขอะไรจากหลักไหนนะครับ มาบวกนะ หลักแรกที่จะนำมาคำนวณคือหลักนี้นะครับหลักนี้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 เขาเรียกหลักแสนนะครับ หลักต่อมาก็คือหลักหน่วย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 โอเคนะใช้เลขสองหลักนี้นะครับ จะใช้เลขสองหลักนี้มา คำนวณนะครับ ดูกันชัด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 อ้าวสองหลักนี้นะFC ครับผมติดตามกันแบบ โอเคนะแบบไหนก็ไม่รู้ละ <laughs> เอายกมาเลยนะครับจะยกมานี่นะ ยก5มานะ ยก6มานะ อันนี้ยก0มานะยก6มานะยก8มานะยก8มายก0มายก6มายก3มายก8มายก4มายก5มา ทีนี้ทำอะไรนะครับบวก บวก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  ได้ตัวบวกแล้วนะ เอาบวกกันสิครับได้เท่าไหร่นะครับ เอาบวกกันก่อนนะ บวกกันก่อนจะได้เท่ากับเท่านี้นะครับใจเย็นๆนะมีหลักการซะหน่อยวันนี้นะ5บวก6ได้11เอาเลข1ตัวเดียวครับ0บวก6ก็ได้เลข6ครับอ้าว นะ8บวก8ได้16เอาเลข6ตัวเดียวนะ0บวก6อ้าวได้6 3บวก8ได้11เอาเลข1ตัวเดียว4บวก5ได้9โอเคได้แล้ว1ตัวนะครับ แต่ยังไม่ใช่นะครับ รถวิ่งเยอะนะมันอยู่บ้านนอก <laughs> นะ แต่ยังไม่ใช่ตัวที่เราจะ เอามาเป็นหลักสิบนะ เอามาดูต่อนะครับมาดูต่อนะ ทำไงครับเอาตัวเลขตัวนี้นะครับมานะมาบวกต่อนะตัวนี้จะเป็นเลขคงที่นะครับ นะ เลขคงที่นะครับจำไว้ให้ดีนะครับเลข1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 ครับ เอาบวกกันทีนี้ก็จะโอเคละทีนี้ก็จะได้เลขมาเลยนะครับ เลขมาก็จะอยู่ในชุดนี้นะครับจะอยู่ในชุดนี้นะ1บวก1ได้2ครับ นะ เพิ่มให้ อีกนะครับเป็น เพิ่มให้อีกเป็น3 4เนี่ย ได้เลข3ตัวมานะเป็นหลักสิบนะครับนะ อันนี้ก็จะได้6บวก1ก็จะเป็น7เพิ่มให้เลยครับ เนี่ย7 8 9ตามนี้นะครับได้เลข3ตัวนะ6บวก1ก็จะเป็น7อีกแหละครับ8 9ได้เลข3ตัวนะครับ6บวก1ก็จะได้7อีกทำไมมัน6บวก1เยอะจัง8 9นะ แล้วก็1บวก1ก็ได้2 3 4ได้แล้วนะเลข3ตัวนะ อันนี้สุดท้ายก็9กับ1นะครับบวกกันก็จะได้10เอา0ตัวเดียว1และ2นี่คือหลักสิบนะ นี่คือหลักสิบ นะของงวดถัดๆไปนะ เอามาดูซิว่า มาหลักสิบจริงไหมนะครับมาหลักสิบจริงไหมนะ ไปโดนกล้องใส่เลยแขนข้า แขนก็ไปโดนขากล้องนะ บนนะบนนะดู งวดต่อมาออกอะไรครับ งวดต่อมาออกอะไรครับ46ใช่ไหม46บนนะเน้นที่เลขบนนะอย่าไปเน้นเลขอื่นนะ เข้าไหมครับเข้าเลข4นะ หลักสิบมาแล้วนะ ต่อมาออกอะไรครับออก78นะงวดนี้ออก78นะ เข้าไหมหลักสิบเอาเข้าหลักสิบนะ ผมเน้นที่หลักสิบนะครับ ต่อมาออก96นะครับ9อ้าวเกือบเขียนผิดซะแล้ว96นะ เอาเข้าไหมเอา9เข้าหลัก10โอเคนะ ต่อมาออก98ครับ ออก98เข้าไหมหลัก10เอาเข้านะครับนะ อ่ะเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วนะครับ มากี่งวดแล้ว1 2 3 4งวดแล้วนะ4งวดย้อนหลังเข้านะครับมาดูงวดที่5เข้าไหมออก45นะครับ หลัก10คือ4เลข4เข้านะครับ รู้สึกว่าจะเข้ามาแล้วนะ น่าสนใจนะครับสูตรนี้นะน่าสนใจนะ อ้าว แต้มสีให้สดใสหน่อย4เข้านะเข้า4เข้า7เข้า9เข้า9เข้า4เข้า4มาแล้วนะครับ มาดูของวันที่นี่วันที่อันนี้เป็นวันที่1ธันวานะครับ 1/12/68 หลักสิบที่เราคำนวณออกมาได้คือ0 1 2นะครับ3ตัวนี้แหละ ตัวไหนจะมา ตัวไหนจะมา ไม่รู้ครับไม่รู้ต้องติดตามต่อไปนะ แต่น่าสังเกตมากนะครับ ตัวที่3 4มา ตัวที่3 9มาตัวที่3 9มาตัวที่3เหมือนกันนี่1 2 3เลยนะ4มานะ ไม่มาอยู่งวดเดียวนี่ครับนี่เอาตัวข้างหน้ามาเลยเนี่ยเอาตัวแรกมานะ น่าจะน้ำหนักอยู่ที่หลัก ตัวสุดท้ายนะตัวที่3นะผมว่านะน่าจะเน้นตัวนี้นะ น่าจะเน้นตัวนี้นะผมว่า น่าจะเน้นตัวนี้เลยนะผมว่านะน่าจะเน้นที่เลข2นะ โอกาสเลข2นี่มาสูงนะครับนะ โอกาสเลข2นี่มาสูงนะ โอกาสที่ไม่เห็นมาเลยนะครับไม่มาเลยนะครับไม่มาเลยคือตรงกลางนี้ ตรงกลางนี้ไม่มาสักงวดเลยนะครับไม่มาสักงวดเลยนะ ให้สังเกตตามนี้นะเพราะฉะนั้นนะ เน้นที่เลข2อันดับ1นะครับ ตัวรองก็คือเลข0นะหลัก10นะครับ หลัก10น่าจะมาที่เน้นนะครับ ตัวแรกเลยเน้นหลัก10คือ2ตัวรองนะครับ คือ0นะ2อะไรไม่รู้0อะไรไม่รู้หาเองนะครับ ไปหาเอง <laughs> สวัสดีครับ เอามาให้ชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเด้อสิบอกให้เด้อนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ฝาก FC นะครับ เอาไปพิจารณานะ หลักสิบบนรัฐบาลไทย โอเคนะครับ สวัสดีครับ อ้าวหลุดล่วงลงมาซะแล้ว <laughs> ล่วงลงข้างล่างเลย